ปวดตัวไปหมดเลย
ก็บอกแล้วว่าให้หยุดเล่นหิวข้าวจะตายแล้วเล่นอยู่ได้เนี่ยจอยพามาร้านอะไรเนี่ยเป็นแนวไหน
ร้านชื่อว่า Green Made Cafe
โอ
เป็นร้าน้อาหารสไตล์ที่เรียกได้ว่า healthy เกี่ยวกับสุขภาพสุดๆเออ
เฮ้ยเลิศมากช่วงนี้อยากได้อะไรแบบเฮลเฮลเข้าร่างกาย
เพราะว่ากินแต่แบบพวกชานมไข่มุกเค้กช็อกโกแลต
เอ้ยผ่านมาเยอะแล้ว ใช่รู้สึก
รู้สึกว่า
ชีวิตไม่ไปไหนเลย
เออ
<laughs> มันหนักอยู่ตรงนี้แหละ
วันนี้ก็เลยพามาร้านแบบนี้นะ เพื่อจะได้แบบ
อืม
กินอาหารดีๆบ้างนะคะ
จริงเหรอ พี่คะ
ค่ะ
พี่มารับตรงนี้หรือว่าไปตรงนี้ดีคะหรือจะตรงนู้นมาตรงนี้ตรงนี้ไปตรงนู้นคะเอาไงดีคะ
พี่เขามาได
อ๋อโอ้เค
มีเมนู
นึกว่าเขาจะเดินออกมาสี่คนเลยฉันเริ่มตกใจ
มีเมนูอะไรแนะนำบ้างอะคะ
สวัสดีค่ะ
ก็ที่แนะนำก็จะไล่เลยนะคะ
เฮ้ยนี่น่าทานอ่ะตกแต่งสวยมาก
อันนี้เป็น Cobb salad
เป็นยังไงอะคะ
คือเป็น
มันคืออะไรอะคะ
มันจะเป็น Cobb salad ด้านล่างจะเป็นผักซอย คือทุกอย่างมันจะเป็นคำๆหมดเลย ก็คือ
อ๋อ
คลุกเคล้ากับ dressing ได้เลยค่ะก็ทาน
คือแบบทานง่ายเลยสะดวกไม่ต้องไปอะไรเยอะ
ใช่ค่ะ
ตัดอืม
แยะ โหมาแบบเป็นพอดีคำเลย
ใช่ค่ะ
โอ้เยอะ
อ่ะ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 
นี่ถึง16แน่เลยเนี่ย
เออ อุ้ยอันนี้น่ากินมากเลยส้มโอ
อันนี้เป็นสลัดส้มโอ
แอมเห็นแล้วนึกว่าปลูกสวนส้มโอเนี่ยหน้าร้านเนี่ย
เออ เนี่ยดูดิดูร้านเขาดีส้มโอเต็มเลย
เออ
เอาค่ะ
เอาค่ะน่าจะเป็นกิมมิคหรือว่า recommend ของร้านเลยใช่ไหมคะ
ก็เป็นใช่ค่ะ
อืมอันไหนก็ได้ค่ะ
อย่างนั้นเดี๋ยวพี่จัดมาเลยหนึ่งอันให้หนู
ค่ะ
ตอนอยากกินอะไรจานแรกจัดมา
อันนี้
โอ้โหเอาสกไกลเลย
<laughs> อันนี้ก่อนเลยงั้นต้นขอก่อนเลยนะกันเนาะเขาบอกว่าเป็นปลาทูทอดนะคะ
ทงคัตสึ
ใช่เป็นปลาทูผสมญี่ปุ่นนิดหน่อยเป็นลูกครึ่งนะคะ
อืมคือดูจากแบบ
อืม
เนื้อปลาน่ากินมากเลย
น่ากินมากแล้วก็กินกับเส้นดำเนาะ
อืม อืม
อืม
ลองดูสิ ต้อยและแล้วก็เข้าปากมะต่อยไป
อืม อร่อยมากอ่ะ
คือเป็นยังไงเนื้อปลา
เนื้อปลากรอบอร่อยมากแล้วมันเข้ากับเส้นสปาเกตตี้มากเลยอ่ะอืม
อืม เลยใช่ไหม
เลยอ่ะให้แอมเลือก
จานต่อไปนี่ชอบมาก
โอเค
คืออันดับแรกยังไม่รู้ว่ารสชาติในจานจะเป็นยังไงนะคะ
แต่ว่าให้ดูข้างในก่อนว่ามันเป็นผักที่แบบซอยมาแล้วเพื่อหัดให้เราทานง่ายมากขึ้น
ใช่ เออคือจัดแล้วแบบจัดสวยอะนะคะแล้วก็หั่นมาเป็นเหมือนแบบพอดีคำทุกอย่าง
อืม เทก่อนนะ
อ่ะเทเลยโอ้โห
น่าทานมาก
คุณพระ มันเป็นสุดยอด นะคะเห็นไหมตักปุ๊บทานได้เลยกับจานนี้ที่มาพอดีคำมาลองกัน
เออ ค่ะ เป็นไง ทำตาปริบๆแบบนี้หมายความว่ายังไง
อร่อยมาก
ไม่เชื่อ
โอ้โห
ไม่เคยเชื่อสักอย่างเลยอ่ะ
ไม่ให้บรรยายสักหน่อยเลยเหรอ
เออ
ทุกอย่างพอดีคำ
อืม
ทานง่ายมาก
ทานง่าย
ใช่แล้วก็
แปลไทยเป็นไทยให้
รู้สึกว่าน้ำสลัดมันไม่เลี่ยนเลยค่ะ
ค่ะ
มันอร่อยแล้วก็เข้มข้นมากคือตอยเทไปมันไม่เยอะนะแต่มันถึงเนื้อ
อืม จริงเหรอ
พลาดไม่ได้กับจานนี้แนะนำเลยนะคะ
แล้วทานง่ายมากเพราะว่าตัดมาให้เรียบร้อยแล้ว
ถูกต้องไม่ต้องคลุกอะไรยุ่งยาก
เอาอันนั้นน่ะอยากกินอันนั้นอ่ะเมี่ยงอ่ะเมี่ยงอ่ะ
อ๋อโอเค มา น่ากินอ่ะ โอ้นี่คือกุ้งตัวใหญ่มากคุณผู้ชม
ใช่นี่เขาทำเป็นคำมาให้อยู่แล้วนะคะคุณผู้ชม
ก็พวกเครื่องเคียงต่างๆนะคะที่ทางร้านได้คลุกมาให้เราข้างในแล้วแต่ไม่ได้ราดมาให้เรามาราดเอาเองนะคะตามความพอดี
ใช่ ถูกต้อง เพื่อความอร่อยนะคะ
ครึ่งคำไม่ได้เหรอคะ <laughs> โอ้โห ผู้หญิงคนนี้นะคะเป็นผู้หญิงที่เรียบร้อยเวลากินอะไรนะคะจะกินคำเล็กๆค่ะคุณผู้ชมเล็กมาก <laughs> ใหญ่มาก
คืออร่อยมากคุณผู้ชมคือแบบไม่รู้จะบรรยายยังไงแต่ว่า คือไม่คิดว่า
ลึกซึ้งเหรอ
มันอร่อยอ่ะ
โอเค
แล้วให้ส้มโอกินส้มโอเปล่า
ไม่ใช่คือปกติเราก็จะเห็นเป็นส้มโอคือเป็นผลไม้ทั่วไปใช่ไหมจะมาอยู่ในแบบพวกสลัดอะไรยังไงได้
ๆอืม อืม
แต่ทางร้านเป็นเมนูที่แบบได้คิดค้นขึ้นมาแล้วก็มีการใส่ส้มโอแล้วก็มีเครื่องเคียงเยอะมากตอยอ่ะเดี๋ยวมาราดเลยดีกว่า
กินเลยดีกว่า นี่มันหางกุ้ง
ค่ะก็
เป็นไง
เฮ้ย อร่อยเนาะ ส้มโอที่ร้านนะคะจะเป็นส้มโอแบบอาจจะเลือกมา
ค่ะ เป็นพันเนาะ
ไม่หวานมากนะคะจะเปรี้ยวๆหน่อยมันทำให้เวลารสชาติของสลัดอ่ะไม่เลี่ยน
อืม อืม
เหมือนมาตัดเนาะเวลากินมันก็จะ อร่อยบวกกับน้ำราดนะคะหรือว่าน้ำจิ้มที่เราราดไปเมื่อกี้มันอันเนี้ยถ้าคนไม่ทานเผ็ดอาจจะราดไม่ต้องเยอะเพราะมันจะเหมือน
อืม
ซิดซัดนิดนึงเผ็ดๆนิดหน่อยอ่ะ
เหรอ อันนี้
แหม
ไม่ชอบกินเท่าไหร่หรอก
เราคิดว่านายลืมไปแล้ว
<laughs> อันนี้คือน่าจะเป็นสเต็กปลาแมวซ่อน
เอ้ยแซลมอนป่ะ
แมวซ่อนนี่แหละถูกแล้วนะคะ
เอ้าโอ้โห
คำไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอกเนาะ <laughs> คำแค่เท่าบ้านเอง
อันนี้เขาเรียกไม่ใหญ่ใช่ไหมคะ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
อันนี้หั่นได้2ครั้งอะ
ธรรมดาแล้ว
<laughs> แปลกในเรื่องของจุดเด่นก็คือน้ำซอสที่เป็นทำมาจากโยเกิร์ต
คุณหมออร่อยมาก
คุณมะ
คุณพระ
อ๋อ คุณพระ
อร่อยมาก
เหรอ
คือไม่น่าเชื่อว่า แมวซ่อนเนี่ยเข้ากับ
แซลมอน
<laughs> แซล แซลมอน
จะหั่นแล้วเนี่ยยังมาแมวซ่อนอีก
แซลมอนเนี่ยเข้ากับโยเกิร์ต
เดี๋ยวมาจานนี้ดีกว่าแอมก็เล็งไว้นานแล้วนะคะอันนี้เป็นซุปฟักทองนะคะแต่เป็นเผ็ดแกงเหลียงก็คือน่าจะมีแบบเป็นส่วน ผสมอะไรสักอย่างจริงๆอันนี้ก็เอาไปกินที่บ้านไหมขนมปัง
อุ้ยขนมปังหอม ได้ เดี๋ยวใส่เสื้อไว้ก่อน
เอ้ย
ไม่เชื่อยังไม่ได้พูดเลย
ยัง หุยอร่อย
อร่อยกินกับขนมปังแล้วอร่อยใช่ไหม
คือ ใช่ค่ะคือปกติซุปฟักทองเมื่อก่อนแอมคิดว่ามันจะเป็นอะไรที่มันเลี่ยน
น่าเบื่อ
น่าเบื่อแล้วก็ดูแบบเหมือนแบบ
ก็ฟักทองอ่ะ
เด็กๆแต่ว่าเขามีใส่เหมือนเผ็ดหรือว่ากลิ่นแกงเหลียงลงไปมันทำให้คล้ายๆว่าตัดความเลี่ยนออกนะคะ
อันนี้เหมือนเขาว่าทำมาเป็นคำมาให้แล้วนะคะพวกสมุนไพรต่างๆเนี่ยเยอะมากๆแน่นๆเหมือนเดิมนะคะเพิ่งคำให้ดูก่อน
ระหว่างทางนั้นปลาทูไปทางนี้ก็ปลาเหมือนกันปลาเข้าปาก
เหมือนแบบ มันเหมือนเมี่ยงอะแต่ว่ามันเป็นแบบไม่ใช่น้ำเมี่ยงอะ
<laughs>
มันเหมือนน้ำยำอะค่ะ คืออร่อยแล้วก็แซ่บเวอร์อะ อร่อยไหม
แซ่บเวอร์
อ่ะลองกินดู
<laughs> นี่ เมื่อกี้เราได้กินสปาเกตตี้คือเป็นเส้นดำใช่ไหม
ทำมา อันสีดำไปแล้วเป็นปลาทู
ปลาทูรอบนี้จะเป็นสปาเกต
โอ้ยไม่อยากกินเลยอ่ะจานเนี้ยห่อกุ้ง
มาดูกันคือจานนี้น่าจะเป็นเหมือนซีฟู้ดเนาะคือเป็นรวม
ค่ะสปาเกตตี้ซีฟู้ด
ใช่รวมทุกอย่างเส้นทั่วไปเราเห็นก็จะเป็นสีนี้
สีนี้นะคะ ไม่เชื่อ
ยัง
<laughs>
ไม่แพ้จานนี้เลย
ไม่แพ้กันเลย
รสชาติไม่จัดจ้านเกินไปเส้นนุ่มเหนียวจัดไป ช่วงหน้า มาคุยกับเจ้าของไหม
คุยเหรอคุยเลยใช่ป่ะ
คุยเลยต่อย
เอา
ไปเรียกมา
พี่คะ
เดี๋ยวแอมช่วยคุยเอ้าช่วงหน้าดิช่วงหน้า
โอ้ช่วงหน้าเหรอโอเคช่วงหน้าค่ะเจอกัน
เอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพูดคุยนะคะกับพี่เจ้าของร้านกันดีกว่าว่าแต่ละเมนูนะคะที่
ค่ะ
เกิดขึ้นมาแบบเนี้ยที่ให้เรากินได้อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีการจัดจานอย่างเงี้ยวิธีการคิดยังไงนะคะรวมไปถึง
รังสรรค์มาได้
เราจะไปบุกครัวด้วยไหม
ใช่
นะคะจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามได้ช่วงหน้ากับชิปเชฟค่ะ เอ
นี่สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ะ พี่เป็นพี่เจ้าของร้านนะคะ
ะ ค่ะ
อ่า
Green Made Cafe นะคะ
ใช่ค่ะ
ชื่อพี่อะไรเอ่ย
ชื่อปอยค่ะ
แนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปอยนะคะ วาสินีตาปัญญาค่ะ
ค่ะ เป็นเจ้าของร้านที่นี่นะ
อืม
<laughs> ค่ะ
คะ
ใช่ค่ะแอบรู้มาว่าพี่ปอยไม่ได้เป็นแค่แบบว่าเปิดร้านมีพี่ปอยทำอาชีพอะไรอยู่ด้วยคะปกติ
ปกติเป็นพยาบาล
นั่นไง
อุ้ย
<laughs> ก็เลยคิดว่าด้วยความรู้ที่เป็น
นั่นไง
ค่ะ
พยาบาล
ค่ะ
ซึ่งเคยทำงานเกี่ยวกับพวกการป้องกันดูแลสุขภาพก่อนจะเจ็บ
โอ
อืมคือเห้มือนโภชนาการบำบัดอย่างนี้ได้ไหมคะ
ป่วยเอามา ค่ะก็คือเหมือน you are what you eat อาหารเป็นยาเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จักป้องกันตัวเองก่อนที่จะเจ็บป่วย
อ๋อ อย่าอ๋อ
หรือถ้าเราป่วยแล้วอย่างคนไข้เบาหวานเป็นภูมิแพ้หรืออะไร เรารู้จักเลือกที่จะทาน
อ่า
แต่ทานได้ง่ายนะคะ ไม่ได้เป็นเหมือนอาหารแบบ
ไม่ได้แบบ
คนไข้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่อร่อยขนา
<laughs> คือไม่ต้อง
ใช่
ดนั้นเออ
ถึงขั้นฟีดกันเลยทีเดียว
ค่ะหรือบางคนคือเหมือนกับแบบไม่ต้องเจ็บป่วยอะไรก็ได้แต่อยาก
อ่า
อยากสุขภาพดี
ทานอาหารเหมือนไม่มีเวลาทำที่บ้าน แต่อยากทานอาหารที่เหมือนทำที่บ้าน
ค่ะ
อยากให้รู้สึกนึกถึง Green Made Cafe ถามว่าอาหารคลีนเนี่ยสลัดส้มโอค่อนข้างที่จะเป็นอาหารคลีน
ค่ะ มันดีท็อกอ่ะ
ค่ะเพราะว่าจริงๆผักก็คือไม่ได้ผ่าน
มันดีท็อก
method อะไรที่เป็นการปรุงแต่งอยู่แล้ว
ค่ะ
2น้ำ dressing เราก็คือใช้น้ำมะขาม และใช้น้ำตาลปี๊บซึ่งน้ำตาลปี๊บก็ไม่ได้ผ่านการขัดสีหรืออะไร
ค่ะ ได้กินน้ำ ใช่ใช่ใช่
อืม
แล้วก็กุ้งเราเน้นกุ้งปลอดสารที่มาจากเกษตรกรที่ราชบุรี
ดี
อันนี้เป็นกุ้งที่เขาเลี้ยงเอง
อุ๊ อันนี้คือเขา
ใช
คือแบบ
คัดมาแต่ละ
่
คัดเออแต่ละจุด
วัตถุดิบนะ
<laughs>
เด่น
อีกอย่างหนึ่งที่แบบว่าเด็ดๆเลยหนูเห็นมีปลาทูเนี่ยหลายเมนูมากเพราะอะไรอะคะ
ปลา จริงๆเด็ดๆ signature คือเริ่มต้นไอเดียของสปาเกตตี้ปลาทูปลาทูคือคนไทยชอบทานปลาทู
ชอบทานอยู่แล้วหนูชอบ
ใช่
พี่ก็เลยให้โจทย์น้องในร้านว่าเอ๊ะ
มาก เอาเป็นปลาทู
ปลาทูคืออาหารที่บ้านเราทาน แล้วเราจะทำยังไง
อืม
มันก็เลยกลายเป็นสปาเกตตี้ปลาทูขึ้นมา และ
อื
คล้ายๆกันเลยอะ
ม
ใช่และอีกตัวที่เด็ดก็คือซุป
ค่ะซุปนี้
คนไทยไม่ค่อยชอบทานฟักทองที่เป็นซุป
คือใช่
ใช่เพราะมันรู้สึกว่ามันจะหวานแล้วมันจะเลี่ยน
คืออันนี้แบบเด็ดมาก
ค่ะ
มันมีส่วนผสมของแกงเลียงเข้ามาได้ยังไงคะเนี่ย
ค่ะก็คือเป็น signature อีกตัวหนึ่งที่ต้องแนะนำให้ทานเป็นซุปฟักทองแกงเลียง
อืม
เราจะใส่น้ำพริกแกงเลียง
อืม
ซึ่งเราก็โขลกน้ำพริกเองใส่ไปนิดนึง อารมณ์เบาๆ กินแบบเพลินๆ ไม่หนักมาก ผักในหนึ่งจานเราต้องมีสีเขียวและต้องมีผัก เพราะฉะนั้นพี่ก็เน้นว่ามีผักแล้วก็มี dressing เพราะฉะนั้นอิ่มแน่นอน
ทุกอย่างต้องมีผักหนูเห็นแล้วแหละ ใช่ค่ะ
ส่วนสเต็กแซลมอนเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่ถ้าเราคิดว่าเอ๊ะมันจะ healthy ยังไง พี่ก็เลยประยุกต์เป็นน้ำที่ใช้
ค่ะ
โยเกิร์ต
โยเกิร์ตกับ Hollandaise
อืม
ซึ่งคลุกเคล้ากันไป
ฮาลองเดส
ลูกค้าก็รู้สึกแบบ เฮ้ยมันเข้ากันแล้วมัน healthy มากสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนัก
อืม เมื่อกี้เรามาดูเมนูพวกอาหารแล้วเนอะนี่เครื่อง
ค่ะ
น้ำ
ดื่ม
อ๋อใช่เนี่ยก็เด็ด
ที่ร้านก็ไม่แพ้
เด็ด
เหมือน
กัน
มาก
กัน
อย่างเช่นสีส้มอ่ะตอนเมื่อกี้สีส้มอยู่ไหนละ
สีส้ม
โอ้ยหมดไปแล้วมั้ง <laughs> ยัง
จริง สีส้ม
<laughs>
ไม่หมด
เรา
อย่างอ่ะ
ตัวนี้นะคะ
มีการผสมอะไรบ้างคะเนี่ย
คอนเซปต์ของร้านอย่างน้อยเราจะต้องมีผักและผลไม้ครึ่งๆ เราจะไม่ได้เน้นผลไม้เพื่อความอร่อย
อืม
เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดเป็นการใช้ผลไม้เยอะเกินไปน้ำตาลจากผลไม้
อ่า
น้ำตาลเยอะ
นั่นไง
ทำให้น้ำตาลขึ้นได้กิน
ฟรุกโคสฟรุก
อืม
แบบว่าทุกวันทุกวันอร่อยก็ไม่ไหวเหมือน
โตส
อ่า
กันตัวนี้นะคะเรียกว่า Bright Vision
ไบรท์
จุดเด่นก็คือใส่เสาวรส จะมีเปรี้ยวนำมานิดนึง
ค่ะ
ใช่ใช่
passion
ค่ะ passion fruit แล้วก็พี่ก็
ค่ะ
mix กับแครอทซึ่งใช้แครอทเยอะมากนะคะประมาณ 5-6 หัวได้
จริงปะเนี่ย
แล้วก็แอป
ห้าหกหัว
ไม่รู้สึก
กว่าจะได้น้ำค่ะมันได้นิดเดียวแล้ว
ไม่รู้สึกเลยอ่ะ
โอ้โห
ก็แอปเปิลแดงประมาณ 4 ลูก
เนี่ยพูดไปแล้วเราก็กินนะคะ
ค่ะ
สับปะรดนี่เกือบครึ่งลูกได้แล้วก็ใบสะระแหน่ประมาณ3กรัมอะค่ะ
โอ้
แต่อร่อยนะอร่อยแบบ
กว่าจะได้ค่ะเอาผสมกันเลยใช่ไหมคะได้บีทรูท
ใช่ค่ะ
หนูชอบสี
ได้
<laughs>
เขียวสีเขียวเป็น
สีเขียวเรียกว่า inner beauty
ค่ะ Inner Beauty
สีเขียวนี่แนะนำ
กินแล้วสวย
สวยมาจาก
เลย
ไปเลย
สวยจาก
ภายใน
แหม
ภายใน <laughs> สีเขียวจะเน้นผักก็คือจุดเด่นก็คือจะมีกลิ่นของ
ค่ะ ค่ะ
celery เหมือนขึ้นช่ายบ้านเรา
จริงๆไม่รู้สึก
มันจะนำบางคนบอกทานขึ้นช่ายไม่ได้เลย
ไม่รู้สึกหนูเกลียดขึ้นช่ายมากในที่มันอยู่ในซุกี้ใช่ไหมคะอันนั้นหนูเกลียดมาก
ใช่ค่ะ เนี่ยแล้วก็จะขึ้นช่ายประมาณ3ก้านยาวอะค่ะใช่ผักขม
จริงปะ ไม่เออจริง
สามกัน
ประมาณ
ด้วย
<laughs>
เปลี่ยนใจแล้ว
<laughs> ผักขม3กำได้มั้ง
แต่มันอร่อย
ว่า
ค่ะเยอะมากแล้วก็
มาก
อืม
มีสับปะรด
สับปะรดค่ะ
แล้วก็แอปเปิลเขียวแอปเปิลเขียวก็
ค่ะ
อืม
ประโยชน์มหาศาลเนาะแล้วก็ตัดมะนาวลามบ้านเรานิดหน่อย
ใช่ ใช่
อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ถือว่าแบบแต่ละขวดก็จะมีจุดเด่นเยอะแยะ
คือเลิศ
ค่ะ
มากมายนะคะ
สีแดงนี่ก็ขายดีค่ะลูกค้าชอบมีบางคนโอ้หนูทานบีทรูทไม่ได้เลย
น่า
ไม่ทาน
ทานขิงไม่ได้เลยแต่นี่เป็นสูตรดีท็อก
หนูไงไม่ทาน หนูพอ
อ่า
ค่ะ
กินแล้วสุดฟูด
ใช่ค่ะนอกจากนี้เครื่องดื่มคือมีทั้งแบบขวดนะคะแล้วก็จะมีแบบ
<laughs>
mix ที่เป็น
เป็นสมูทตี้ซึ่ง
สมูทตี้
สมูทตี้นั่นหมดไปแล้วสองแก้วนะคะ
สมูทตี้ <laughs> สมูทตี้
อยู่ข้างใน
พี่เน้นไม่ใช้น้ำเชื่อมใช้
ค่ะ
อืม
น้ำแข็งน้อยและเน้นให้ในหนึ่งแก้วเนี่ยให้มันเหมือนมีผักได้ด้วยเพราะส่วนใหญ่คนทานสมูทตี้เอา
มันเหมือนไอติมเนาะ
สมูทตี้มีผักอ่ะ
แตงโมปั่น สับปะรดปั่นแอปเปิ้ลปั่นแต่ว่าพี่จะแอบ
ใส่ผักเออ
ใส่ผักเข้าไปแต่ทานได้เพราะเราก็มี
ทานได้ไม่รู้สึกอ่ะ
texture ที่แบบเอาสับปะรดมาตัดนิดนึง
เยอะแยะมากมายเลยอ่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเวลาสองสาวมารายการ
พี่ปอยคะ ทำไมเราต้องหมอบวะ
<laughs>
<laughs> พี่ปอยคะเวลาสองสาวแอมกับมะตอยมาจาก
แอมพูดคนเดียวเลยแล้วกันเดี๋ยวเรากินก่อน
นั่นไง ชิปเชฟเวลาเรามาเราต้องทำหนึ่งเมนูที่ร้านค่ะพี่ปอย
โอ้ยินดีเลย
พี่ปอยพยาบาลคนสวยพอจะให้
<laughs>
น้องแอมกับมะตอยทำเมนูไหนดีคะ
พี่ว่าเอาเมนูที่ขึ้นชื่อและทำ
มีอะไรเต็มร้าน
ง่ายมากอะไรเต็มร้านเอาไหม
อืมอะไรเต็มร้านดูสิ
เริ่ม
กล้วยกล้วย
จากปอกส้มโอเลยไหมคะ
กล้วย
ปอกส้มโอ
ปอกส้มโอ
โอ้โห
เลยไหม
ก่อน
ต้องปอกกับปากด้วยไหม
<laughs> งั้นพี่ว่าแนะนำเป็นสลัดส้มโอของพี่ดีกว่า
เอาอย่างนี้อ๋อ จานนี้เลยใช่ไหมคะ
จานนี้เลยเดี๋ยว
โอเค
ดีดีดี
ต้องทำให้สวยกว่านี้นะคะ
ได้ค่ะได้
เฮ้ย
<laughs>
ค่ะ
ได้เหรอ
ได้ได้ค่ะสวยกว่าแน่นอนเดี๋ยวจะเป็นลูกจ้างที่นี่แล้วค่ะ
<laughs> โอเค ได้ค่ะ อย่างนั้นเอาเป็นว่าในช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าแอมกับมะตอยจะทำสลัดส้มโอจานนี้ได้สวยได้เลิศไหมนะคะ
ได้เลิศไหม
แต่ในช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปชมสาระดีๆจากชิฟเชฟกันก่อนกลับมาช่วงหน้า
มีแล้วเหรอมีสาระ
พักเบรกความอร่อยกันสักครู่นะคะ วันนี้ชีฟเชฟจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักผักออร์แกนิกกันค่ะ ผักออร์แกนิกเป็นผักอินทรีย์ชนิดหนึ่งที่มีความเป็นธรรมชาติสูงมาก ลักษณะเด่นก็คือ เวลาปลูกจะไม่มีการใช้สารเคมีใด ๆ เลย ผู้ที่ปลูกผักออร์แกนิกนี้จะต้องมีการดัดแปลงสภาพต่างๆ เพื่อเลียนแบบธรรมชาติ ตั้งแต่การใช้ปุ๋ยธรรมชาติในดิน มีการบำรุงรักษาดิน มีอากาศ ความชื้น น้ำ ซึ่งเป็นปัจจัยหลักให้พืชออร์แกนิกเจริญเติบโตขึ้นมา ให้เหมือนธรรมชาติมากที่สุด ต้องใช้เวลาเพาะปลูกนาน เนื่องจากไม่ใช้สารเคมีเร่งให้มันโตเร็ว เมื่อผักออร์แกนิกนี้วางขายในตลาดก็จะมีราคาแพง เพราะมีต้นทุนการผลิตที่สูงกว่าพืชผักอื่นๆทั่วไป ยิ่งไปกว่านั้นยังมีเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่ต้องใช้เวลาปรับสภาพ เพื่อป้องกันแมลงศัตรูพืช บางแห่งที่มีการปลูกผักออร์แกนิกถึงกับต้องการกางมุ้งปลูก แต่ไม่ว่าจะสวนไหนจะปลูกด้วยวิธีใด สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ไม่มีการใช้สารเคมีระหว่างนั้นเป็นอันขาด ถึงแม้ว่าจะมีศัตรูพืชอย่างหนอนและแมลงเข้ามา ก็จะใช้ได้เพียงยากำจัดศัตรูพืช ที่มาจากธรรมชาติล้วนๆ จึงจะถือว่าเป็นผักออร์แกนิกอย่างแท้จริงนั่นเองค่ะ
เย่ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมเราก็มาบุกครัวนะคะ
อยู่ในครัว
อยู่ที่ร้านของพี่ปอยนั่นเองนะคะ
ค่ะ
โดยเมนูที่เราจะมาทำก็คือ
สลัดส้มโอค่ะ
สลัดส้มโอ
ใช่ค่ะนี่นี่นี่ส้มโอเต็มเลยนะคะ
<chuckles>
อุปกรณ์หรือวัตถุดิบของเรา
นะคะ
มีอะไรบ้างคะ
นี่เป็นผัก
ก็มีผักสลัด
สลัดนะคะ
ของร้านที่ Green Made เราจะเน้นผักสลัดที่ชื่อ Butterhead นะคะ
ค่ะ นะคะแล้วก็เป็นน้ำนะคะ
ดีดีดี นี่ สุดยอดของทางร้าน
ทางร้าน
ค่ะ เป็น dressing ที่ทำจากน้ำมะขามหรือ tamarind เป็นตัวดีท็อกเลยค่ะ
แล้วก็ต่อไปอันนี้
มะพร้าวคั่ว
มะพร้าว
homemade ค่ะ
ต่อไปนะคะ
แล้วก็เป็น
ก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์อบ แล้วก็
นี่
มีภาษาใต้ไหม
เป็น
ไม่มี
หอมแดงบ้านเราค่ะแต่อันนี้ส่งตรงจากเชียงใหม่
หอมแดงหอมแดง
หอมแดง
ค่ะจากไร่พี่เอง
มาจากเชียงใหม่
ภาษา เหนือมี
ภาษาเหนือไม่มีก็คือหอมแดง
อ๋อหอมแดง
หอมแดง
<chuckles>
เจ้า
หอมแดงเจ้า
นะคะ
นะคะแล้วก็มีรูบี้
<chuckles> แล้วก็ เม็ดทับทิมต้องของอินเดียนะคะ
โอ้โห
จะได้แดงสดนี่ทับทิมอินเดียค่ะ <chuckles>
โอ้ อินเดียด้วยนะคะ
ตอนมาส่งนี่เขามีท่าอย่างนี้ไหมคะ
ไม่
อ๋อ
กุ้งแห้งกับพริก
<laughs> กุ้งแห้งแล้วก็พริกค่ะ พริกชี้ฟ้าหรือว่าจะเป็นถ้าคนชอบเผ็ดมากๆก็พริกขี้หนูก็ได้
ค่ะ ได้
ค่ะ
โอเคอ่ะขั้นตอนแล้วขาดไม่ได้เอ้ยลืมอีกนะคะ
เออใช่ส้มโอค่ะแล้วแต่ความชอบเลยใส่เยอะใส่น้อย
ส้มโอกุ้ง
แล้วก็กุ้งปลอดสาร
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่ง
แล้วก็ Sunflower Sprout หรือยอดอ่อนทานตะวัน
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะพี่บอยอันดับแรกคือเอาผักนี้
ค่ะ เราเอาผักคลุกเคล้ากับ dressing มะขามเลยค่ะ
โอเค
แข็งแรงมาก
โอเคจากนั้นเอาส้มโอคลุกได้เลย แล้วก็ยอดอ่อนทานตะวันมีประโยชน์มากเลยนะคะ ถ้าทานบางคนทานไม่เป็นเอามาแซมแซม
ยอดอ่อนทานตะวัน
อ่ะกุ้งรูปหัวใจสองตัวพอ
เดี๋ยวก็ทานได้คลุกไป ให้สองตัวเองเหร
อ่า
เออสองตัวเอง
อ
อันนี้เดี๋ยวหนูกิน
กลับบ้านเอง
นอกรอบ
<laughs> แล้วก็เลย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 ข้างๆก็ได้ โอ้โห สวยงาม
อ่า
สวยไหมไม่ต้องตั้งใจแล้วจะสวย
ผม แบบแต่ละจาน
ไม่ เอาออกนอกจานก็พอ
ใช่เออแต่ละจานพี่เขาบอกว่าเนี่ยแหละ
ค่ะ โอเค ไหนโชว์หน่อยซิสวยไหม
อ่า
สวยค่
โอ้โหสวยงามมากสลัดส้มโอ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ะส้มโอ
ถูกต้อง
ค่
สวยสว
นะคะ
ะ
ยเหมือนที่ร้านไหมคะพี่บอย
สวยกว่านะพี่ว่า
จริงเหรองั้นเดี๋ยวหนูเอาไปเสิร์ฟให้ลูกค้าเลยนะคะ
อ่ะ <laughs> อย่าเลยอย่าเลยเสิร์ฟให้ท้องเลยดีกว่าเดี๋ยวเอางี้ค่ะพี่
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
บอยเต็ม10ให้เท่าไหร่คะ
ชิม
แต่พี่ต้องชิมก่อนไหม
เออได้ได้
ต้องชิม
ต้องชิม
ได้
เดี๋ยวนะ
ขออาวุธค่ะทุกท่าน
ขอเต็ม10 ให้เท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่แนะนำ
นะ <laughs>
กุ้ง
อืม เต็ม10พี่ให้12เลย
โอ
โอ้โห
้ ย อันนี้พี่ปอยว่าพวกหนูเกินมากเนี่ยอร่อย
ฉ่ำค่ะอร่อยคลุก
กินด้วย
ใช่ไหม
เคล้ากัน
กินด้วยถ้าอย่างนั้นหนูก็ต้องกินด้วยค่ะ
อร่อย
เดี๋ยวหนูขอคิดเมนูใหม่นะคะ
ใช้ช้อนด้วยกันเลยไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ พี่ปอยคะเดี๋ยวเมนูใหม่เมนูใหม่นะคะก็
อ่าเมนูใหม่ ค่ะ
ส้มโอค่ะ
กุ้งน้ำมะขาม
กุ้งน้ำมะขาม
<laughs> อร่อยจริงนะ
อร่อย
มันสดมันกรอบนะ
นี่ก็อร่อยแล้วเนี่ย
อร่อย
พี่แอมคะพี่แอมกินกินกินข
มะขามฉ่ำเลย
<laughs>
องพี่แอมก่อนค่ะ
เอาไหมคะกุ้งคลุกน้ำมะขาม
อันนี้อร่อยค่ะ
<laughs> อร่อยนะฉ่ำมาก
อร่อยไหม
แต่
อร่อยกว่าแบบที่ไปที่เราไป
ส้มโอมีผลด้วยต้องคลุกให้อร่อย
เออคลุกให้อร่อยกว่า
โอ้
อร่อยกว่าเนาะ
อร่อย <laughs> มันจะตัดกันพอดีส้ม
โอ้ใช่ค่ะ
หอมมะพร้าวด้วย
โอไม่เปรี้ยวมากค่ะ
โหอร่อยมากค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะคะใครที่ชื่นชอบเมนูพวกสลัดนะคะแล้วก็ชื่นชอบผลไม้ส้มโอ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องห้ามพลาดกับร้านพี่ปอยเลยค่ะ
ค่ะ
ร้านพี่ปอยเปิดวันไหนบ้างคะตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ค่ะกรีน
มีช่องทางติดต่อยังไง
Made Cafe ตั้งอยู่ อยู่ตรงถนนรัชดาภิเษกนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ตึก AIA Capital Center โซน
ค่ะ
พลาซ่าชั้น2
ค่ะ
อืม
เปิดถ้าจันทร์ถึงศุกร์นะคะเปิดตั้งแต่ 8 โมงครึ่งจนถึง 3 ทุ่มครึ่ง
ค่ะ
เสาร์อาทิตย์เปิด10
อ๋อ
โมงจนถึง 2 ทุ่มครึ่งค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะแล้วมีพวกช่องทางการติดต่อของร้านไหมคะ
ก็ จริงๆถ้ามาง่ายกลัวรถติดรถไฟฟ้าใต้ดินเลยค่ะลงศูนย์วัฒนธรรมออกทางออกของเอสพลานาดทางออกที่3
เออ ค่ะ
อ่า
เดินย้อนมาอีกไม่ถึง50 เมตรถึงตึกเลยหรือเสาร์อาทิตย์จะมาจอดรถฟรีทั้งวันได้สแตมป์บัตรที่ร้านหรือวัน
ค่ะ โอ้ยดีดี
ค่ะ
ธรรมดาได้ฟรี3ชั่วโมงค่ะมีที่จอด
โอ
โอเค
รถ้ให้พร้อม
นะคะ
โอเค
ก็ร้านนี้
มาแล้วไปเดินเที่ยวสวนรถไฟต่อ
ใช่ใช่เดินอีกนิดนึงถึ นะคะสวนรถไฟนะคะ
ค่ะ
ก็อร่อยมากๆเลยฝากไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ
กับร้าน Green Made Cafe ของพี่ปอยนะคะ
ค่ะ
พี่ปอยเนี่ยเขาคัดของดีมาให้ทั้งหมด
ค่ะ คือรับรองค่ะ ชีวิตคุณจะปลอดภัยอีก100 ปีนะคะ ถ้ามาที่ร้านนี้เรามีนางพยาบาลคนสวยนะคะ
<laughs> ค่ะ
คอยคัดกรองทุกเมนูให้
ค่ะ หมดเวลายังอ่ะ
ค่ะ
หมดแล้ว
เดี๋ยววางก่อนแล้วกันสวัสดี
<laughs>
โอเค
คุณผู้ชมก่อน
อ่ะพี่ปอยคะ
ค่ะ
ร้านเราจะมีเป็นเอ้ยไม่ใช่ร้านเรา รายการเราค่ะ
<chuckles>
มีท่าประจำค่ะ
ค่ะ
อ๋อเหรอคะพี่จะทำได้ไหมเนี่ยอายุเท่านี้
เดี๋ยวอาจจะรบกวนต้องหัก ได
เหรอคะโอ
้ค่ะ
ทำได้แน่นอนค่ะ
เคค่ะ
ง่ายมาก เดี๋ยวซ้อมไหมนะคะ
<chuckles> ได้
ท่าเป็นไงคะชีฟ
ชีส
ชีฟ
เชฟ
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 ง่ายไหมคะพี่พลอย
ตักเข้าปากแค่นั้นแหละค่ะ
อ๋อสบายอย่างเงี้ยโอเค
สบายมากค่ะ
<laughs>
สำหรับวันนี้นะคะ เวลาของรายการชีฟเชฟเรานะคะหมดลงแล้วค่ะ
ค่ะ
กลับมาพบกันได้ทุกวันเสาร์เวลาบ่าย2โมงถึง2โมงครึ่งนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ
ค่ะ
เรา3คนนะคะ และรายการชีฟเชฟลาไปก่อนพบกันใหม่นะคะ
ค่ะ
แล้วมาแกะสูตรไปพร้อมกันนะคะ กับพวกเราชีฟเชฟค่ะ
ชีสเชฟค่ะลาแล้วบ๊าย
บ๊ายบาย
<laughs> ค่ะ
บาย
สวัสดีค่ะ
เนี่ยลืมประโยคแรก
โอเคเรียบร้อยค่ะเอาไป